ครับผมสวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้ผมจะมาทบทวนสูตรหวยหุ้น ก็คือ สูตรต่อจากเมื่อวานครับเพราะว่า วันนี้ เข้าหมดทั้งสี่งวดเลยนะครับเลขเด่น ก็คือเราจะเอา ไปคิดของวันพรุ่งนี้เลยนะครับ หลักร้อย บวกกันสิบสี่ครั้ง จากนั้น มาบวกหลักสิบล่าง สิบบน ทานโทษนะครับ บวกสิบบนหนึ่งครั้ง แล้วมาบวกหน่วยบนอีกหนึ่งครั้ง แล้วมาบวกสิบล่างอีกหนึ่งครั้ง บวกคงที่คือเลขสอง แล้วมาบวกอีกหนึ่งนะครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยครับ สาม สาม บวกกันสิบสี่ครั้ง คูณก็ได้ครับ จะได้ไม่บวกเยอะ สามคูณสิบสี่ เท่ากับสี่สิบสอง สี่สิบสอง บวกแปดบวกหนึ่งบวกสาม บวก บวกหนึ่ง บวกสาม เท่ากับห้าสิบสี่ จากนั้น บวกเลขคงที่คือสองนะครับ สองกับหนึ่งนะครับ ห้าสิบสี่บวกสอง เท่ากับห้าสิบหกบวก บวกอีกหนึ่ง นี่นะครับเลขเด่นของ วันพรุ่งนี้ก็คือ หก กับเจ็ดตัวนี้นะครับ การจับคู่ เราได้หกกับเจ็ดมาแล้วใช่ปะครับ เราก็ตั้งตั้งหกเลยหก หกนี่คือหลักสิบนะครับ หลักหน่วยก็ ก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หก หกหก หกหก แล้วก็หกแปด หลักเจ็ดนะครับ ก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดแปดครับ รอบถัดๆไปให้คิดแบบที่ผมคิดนี่ครับ ก็คือรอบเที่ยง รอบบ่าย รอบเย็น สูตรนี้ถ้าหลุดเกินสองครั้ง ผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ โชคดีทุกท่านครับ ขอบคุณครับ